อุ้ย อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อีกหน่อยเดียว หลอดหมดแพ้เลยอ่ะ
ไอ้กาก ไอ้ออน มึงมันด้อยค่า
มึงไม่มีแผนการเล่นไง แพ้อย่างเงี้ยมึงออกไปเลี้ยงไก่กูดีกว่า
ทำไงวะความรู้เราก็ไม่มีเงินยังไม่มีอีกถ้าเรามีเงินเราก็ต้องซื้อเพชรได้
ใช่กูต้องมีเงินแล้วกูจะเอาเงินไปซื้อเพชร และกูไม่ต้องใช้ความรู้
แต่กูใช้วิธีนี้แทน
แล้วเงินอยู่ไหนกูต้องทำงาน
ทำงานเก็บเงินเก็บเงิน
ทำงาน
ทำงาน
ได้เงินเก็บเงินทำงาน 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 ได้เงินเก็บเงิน ทำงาน ได้เงิน เก็บเงิน
เฮ้ยอย่าลดดิอย่าลดอย่าลดดิอุ้ยหลอดลดอีกแล้วว่า
ทำงาน ได้เงินเก็บเงินทำงานทำงานทำงาน ทำงาน ได้เงิน
สำหรับคนที่ใช้ระบบ iOS นะครับ เติมเงินผ่านระบบ TrueMoney Wallet ง่ายๆ เข้าไปที่ Setting ครับ กดไปที่ชื่อของเรา มาที่การชำระเงิน วิธีการชำระเงินเลือกเป็น TrueMoney ครับ กรอก Email ของเราครับ และระบบจะส่งรหัส OTP มาให้ เป็นไง เสร็จเรียบร้อยครับ โคตรง่ายเลย ทีนี้จะซื้อเพชรซื้อของในเกมสะดวกรวดเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอนครับ
สบายเลยเว้ยเพชรเยอะ ชนะแล้วชนะแล้ว ชนะแล้วเว้ย ยอดเลย
ขนุนมาได้ลูก
รวยเว้ย
โอ้
มันมาอีกแล้วมันจะมาตีบ้านเขาอะเพชรกันหยัดเอ้ยผัดเอ้ยเพชรก็จะหมดอะไม่มีเติมเลยมันมาแล้วอะ
I'm blowing money fast, nigga. I'm in love with the coco.
เฮีย เฮียขาช่วยหนูหน่อย เพชรหนูหมดหนูไม่มีตังค์เติมเลยเฮียเฮียนะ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 กันเลยต้องเติมเพชรให้หนูนะ
What the fuck? What the fuck?
นะเฮียนะ
เติมให้หมดเลยนะ
ค่ะ
ไป500,000
500,000ได้ฮะ เฮ้ยดีใจ
What the fuck? What the fuck?
เกม Lord Mobile ไปโหลดมาเล่นเหมือนพวกเรานะพวกเราก็เล่นเหมือนกันและนี่นะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะและเพิ่งมี ID นะเขามีโค้ดแจกเข้าไปในเว็บไซต์ตามนี้เลยเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างอ่ะเข้าไปในเว็บแล้วเอาเสียงเป็นผู้ชายแล้ว เข้าไปในเว็บแล้วกรอก ID ของเรากรอกโค้ดสำหรับมือใหม่มันจะมีให้เลยคนที่โหลดมาใหม่คนที่เริ่มเล่นใหม่ก็เทพได้มี item แล้ว
จริงสิ
จริงดิ
ใช่
อย่างนี้ต้องรีบดาวน์โหลดแล้วเนาะ
แล้วก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ติดตามช่องละเมอเรามีคลิปตุ๊ดไอ้คลิปลั่น
คลิปลั่น
แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปลั่นคลิป on tour ละเมอ on tour ละเมอแลบละเมอหิวละเมอแลบหายไปนานเดี๋ยวค่อยทำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 เฮียค่ะขอตังค์หน่อยค่ะ มาแล้วจะไปเติมเกม
นี่อีเฮียนี่อีเฮียแล้วเมื่อกี้นี่แกหนูล่ะอีนี่เป็นใคร
เป็น
ไม่ต้องเลย
ของหนูได้เยอะกว่าหนูได้เยอะ
ไปเลย
คืนกูไปแล้วแหละ ไม่ปล่อยสิรออะไรเลยอีดอก ว่าหลังคลิปนี้แหละพวกมึงก็เป็นตุ๊ดเลยอีดอก
จบแล้วอีดอกเจอกันคลิปหน้านะคะ
Can you feel